มา ไลฟ์แรกของวัน ไม่ใช่สิ ไลฟ์ที่สองนะ มาค่ะ วันนี้ยายยอยพามากินข้าวเที่ยงนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย วันนี้เป็นข้าวผัดนะคะ เมนูข้าวผัดนะคะ วันนี้นะคะ ข้าวผัดหมูใส่ไข่ ใครยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยงกับยายยอยนะคะ หอมอร่อยค่ะ เว้ย ยังไม่ได้กิน แค่กลิ่นก็อร่อยแล้วค่ะนะคะ มากินข้าวเที่ยงกับยายยอยกันนะคะ มื้อเที่ยงมื้อนี้ค่ะ หน้ากล้องน่าจะไม่ลายนะคะวันนี้ ใกล้จะบ่ายแล้วค่ะ ไม่ได้เที่ยงละ คำแรก นัวแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำปลานะคะ เขาให้น้ำปลาพริกมานะ แต่ยายยอยชิมแล้ว ไม่ต้องเติมค่ะ กินข้าวเที่ยงกับยายยอยค่ะ มีมะเขือเทศ แตงกวาน่ารักน่ารัก เขาให้มาประดับจาน แต่กินได้ เป็นอาหารตามสั่ง ร้านข้างๆ มาค่ะ ความหิวกับความอร่อย มันคือเส้นบางๆ <laughs> ถ้าเราหิว อะไรก็อาจจะอร่อยหมด มันเหมือนจะเลยเวลาเนาะ อันนี้น่าจะเที่ยงครึ่งๆ แล้ว <laughs> เขาให้มะนาวมาด้วยนะ ลองบีบสักหน่อย เมื่อกี้นึกว่าแตงกวา เกือบไปแล้ว <laughs> เกือบยายยอยได้กินมะนาวทั้งซีกแล้วค่ะ คำนี้ผักคะน้า ขอบคุณยายนุชค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน ขอบคุณที่แวะมาหายายยอยนะคะ หาพาเข้าลงกะไลฟ์เลย <laughs> ยายยอยอะ กินอาหารตามสั่งไง ก็มีข้าวจานเดียวเนี่ยค่ะ <laughs> แล้วก็เหมือนจะหิวด้วยนะ <laughs> เพื่อนเยอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้ง 36 ดวงตา มากินข้าวกับยายยอยเด้อ